แอฟสุดกลั้นน้ำตา กล่าวอาลัยสุดเศร้าส่งคุณพ่อครั้งสุดท้าย ที่วัดธาตุทองบรรยากาศก่อนพิธีฌาปนกิจคุณพ่ออนุสรณ์ ภักดิ์สุขเจริญ คุณพ่อของแอฟ ทักษอร ช่วงบ่ายมีการสวดมาติกาบังสุกุล เคลื่อนสรีระเวียนเมรุ การแสดงธรรมเทศนา และการแสดงโขนหน้าไฟ ทั้งนี้ ท่านมุ้ยหม่อมเจ้าชาตรีเฉลิมยุคล ผู้ใหญ่ที่แอฟเคารพรัก ก็มาร่วมทอดผ้ามหาบังสุกุล นอกจากครอบครัวเตชะณรงค์ คุณปู่ไพวงษ์ สงกรานต์และคนในครอบครัวแล้ว นักแสดงหนุ่มนนกุล ชานนท์สันติธรกุล ยังคงมาคอยช่วยงานเคียงข้างแอฟเหมือนเช่นเคย ขณะที่มีคนในวงการ ทั้งเปิ้ลจารุณีสุขสวัสดิ์และแวดวงการเมืองพิธาลิ้มเจริญรัตน์ คุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์ ก็มาร่วมอาลัยเป็นครั้งสุดท้าย ขณะแอฟขึ้นกล่าวคำอาลัยคุณพ่อ ด้วยความสุดเศร้าก็กลั้นน้ำตาไม่อยู่ ร้องไห้อยู่หลายครั้ง โดยตอนหนึ่งกล่าวทั้งน้ำตาอาลัยคุณพ่อด้วยความรักว่า แอฟอยากบอกคุณพ่อว่า การได้เกิดมาเป็นลูกพ่อคือสิ่งที่แอฟภูมิใจ การได้เป็นที่รู้จักในฐานะแอฟลูกคุณพ่ออนุสรณ์สถาปนิกสุดเทพผู้เป็นที่รักของลูกค้ามากมาย แอฟลูกอาจารย์อนุสรณ์ที่เคารพรักของลูกศิษย์ และสุดท้ายในฐานะแอฟลูกพ่อสอนคุณพ่อที่รักและใจดีกับลูกที่สุด